สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์ยูนิคอร์นกันค่ะ จากสไลม์เก่าที่ Papapha เก็บไว้พันปีเนาะ พันปีพี่พา ดูจากถุงที่ปิดไว้ก็น่าจะรู้ อยากเห็นเหมือนกันว่าพันปีนั้นจะเป็นชะไหนหรือสไลม์ค่อนข้างที่จะเหลวด้วยนะทุกคน นี่ขอบขอบนี้ก็มีแมลงด้วยนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเอาออก ไม่มีกลิ่นเหม็นนะทุกคนไม่ขึ้นรานะคะ ใช้น้ำยา Papapha แล้วไม่ขึ้นราเนาะ แข็งไหมตรงนี้ค่อนข้างจะแข็งใช้ช้อนตักหน่อย คือขอบขอบอะที่เขาเหมือนโดนอากาศนิดๆที่เราพันไว้อะ ก็อาจจะนะ อาจจะแข็งหน่อยโอเคได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาชุบชีวิตสลามเนาะทีละครึ่งละครึ่ง เดี๋ยวเราจะทำเป็น3สีให้เขาเป็นยูนิคอร์นนะถ้วยแรกก่อน สลามที่เหลวเนี่ยไม่เหมือนกับกาวเปล่าๆนะทุกคนเขาจะมีความพิเศษอยู่ค่ะ ก่อนอื่นเราจะทำสีชมพูก่อนแล้วก็ใส่ไป สัก2หยดเนาะคนเขาให้เข้ากันค่ะ กาวที่ยังไม่ได้ทำอ่ะมันจะคนยากมากที่จะจับตัวเป็นสลามนะทุกคน แต่อันนี้เป็นสลามที่เคยจับตัวมาแล้วเขาก็จะเป็นคนละ texture เลยเขาจะค่อนข้างเป็นเร็วกว่าหนึ่งนะดูนะ ตรงที่โดนน้ำยา คือทำไม Papapha กล้าจับเลยเห็นปะถ้าเป็นสลาม ถ้าเป็นกาวที่ยังไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยเขาจะติดมือแบบมากๆเลยทุกคนจะติดมือมากกว่าเดิมแบบเยอะๆนะ เราได้แล้วนะครบ3สีแล้วเดี๋ยวเราจะมาบิดเนาะเราก็เล่นเป็น ASMR กันค่ะนี่ เราก็จะบิดคือเขา ยูนิคอร์นเนี่ยจะเป็นสีแบบออกพาสเทลนะทุกคนดู นี่พาสเทลแบบนี้แล้วก็จะบิด มีผู้ปกครองนะมาขอซื้อด้วยนะคะสีนี้ว่า Papapha อยากได้สีนี้ที่ทำในคลิปทำยังไงเนาะคือถ้าไปแล้วก็ไปรวมกันหมดผู้ปกครองก็ตกใจว่าได้เล่นแป๊บเดียวเนี่ยนะ <laughs> แล้วก็รวมกันเนาะ ความจริงก็เป็นแบบนั้นนะทุกคน สีเหมือนไอศครีมเลยทุกคน สีสวยมาก แต่แป๊บเดียวเขาก็จะรวมกันแล้วนะทุกคนดู สีสวยเนาะ แล้วพอทำขึ้นมาคือเนื้อหนึบมากทุกคน หนึบกว่าเก่าเยอะเลย นี่ยืดให้ดูเนาะ ส่วนมากเวลาเป็นกาวน้ำขุ่นเรากำแบบนี้ ก็คือเขาจะได้ฟิลมาก เห็นปะ จะมีเสียงกรุบกรุบกรับกรับนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ที่ติดตามกันจนจบคลิปเนาะ ถ้าไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแถม ASMR ท้ายคลิปให้อีกหน่อยนึง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ